ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม กลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับ จากร้านเคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวนำ เอฟ ซี มาชม อัปเดตรถไถนะครับ ก็จะจัดโปรให้อีกเหมือนเช่นเคยครับผม ต่อเนื่องจากเมื่อวาน แต่ว่าก่อนจัดโปรขออนุญาตพาชม รถที่จะจัดส่งก่อนนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นรถสไลด์ของเคเอสแทรกเตอร์นะครับ กระบะสไลด์ตอนนี้เตรียมจัดส่ง ตัวนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สภาพสวยๆเลยนะครับ สวยเดิมๆ ตัวนี้เล่มปีหกห้าเลยนะครับนะครับ อ่าแล้วก็โปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งก็คือแถมปุ๋ยนะครับนี่ปุ๋ย ปุ๋ยตัวนี้ของ My Power Green Plus นะครับ ราคาถุงละเก้าร้อยบาทนะครับ อ่าเซตนี้จัดแถมไปเลยครับสิบกระสอบนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ปีหกห้า นะครับ ตัวนี้รถสวยๆครับ อ่าเล่มปีหกห้ารถเดิมๆแต่ผานทำสีให้ครับผานหลังลูกค้าชอบ ซี เอ็ม พี ผานเดิมเป็นสีน้ำเงินก็เลยทำเป็นสีส้มให้ แต่รถสีเดิมทั้งคัน เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ แถมปุ๋ยสิบกระสอบโปรโมชั่นอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับผม นะครับ หรือจะเป็นโปรโมชั่นเมื่อวานก็เป็นส่วนลด สามหมื่น บาทนะครับก็ แล้วแต่ลูกค้า เอฟ ซี ชอบนะครับอ่าตัวนี้ ขอบพระคุณลูกค้าอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์เป็นอย่างสูงนะครับ รอรับได้เลยครับอ่าอีกสักครู่ นะครับเลิกเก้าโมงครับเดี๋ยวออกไป อ่าตัวนี้ อ่าเมื่อวานนี้ นำเสนอโปรโมชั่นสามคันตรงนี้ครับที่ลดไปมียันมา เอ็ม ห้าพัน และก็ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับโปรโมชั่นสามคันส่วนลด อ่าเดี๋ยววันนี้จัดโปรเพิ่มครับอ่าจัดโปรคันไหนมาดูคันนี้เลยคันแรกนี้ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด นะครับ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ตัวนี้ อ่าเช็คใหม่ยางใหม่สี่เส้นนะครับสีตัวเดิมๆครับเครื่องเดิมไม่เคยแกะอ่าตามที่รีวิวรอบก่อนไปนะครับสีสีเทาเป็นสีเดิมนะครับ อ่าไม่เคยแกะนะครับแต่สีส้มทำใหม่ยางใหม่สี่เส้น อ่าเล่มทะเบียนพร้อมเดิมเปิดราคาอยู่ที่ อ่า สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คลิปนี้ก็ลดไปอีก สามหมื่น บาทเช่นกันครับอ่าลดไปอีก สามหมื่น บาท นะครับก็มีหนึ่งในนั้นก็คือมีคันนี้แหละครับจัดโปรให้เมื่อวานเมื่อวานลดไปสามคันวันนี้ก็จัดเพิ่มอีก นะครับเป็น แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับลดเพิ่มอีก สามหมื่น บาทครับผมนะครับ สามหมื่น บาทนะครับแล้วก็ เดี๋ยว รถนี่สภาพ อ่าสวยๆเลยนะครับผมยกเว้นสีเทานะครับที่ไม่ได้ทำนะครับยางใหม่สี่เส้นสภาพสวยๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เคเอสแทรกเตอร์ หนองกี่บุรีรัมย์ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนครับ สี่เจ็ด ตัวนี้จะได้ สามแสนสามหมื่น เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ถึง สามแสนสามหมื่น นะครับอ่าตัวนี้นะครับ แอล สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด เอส พี โปรโมชั่นเด็ดมาอีกแล้วครับลด สามหมื่น บาทนะครับผมสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สำหรับคลิปนี้เพิ่มอีกหนึ่งรายการขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมมาอย่างสูงครับรับส่วนลด สามหมื่น บาทโทรด่วนเลยครับสำหรับคันนี้นะครับร้อนแรงมากเลยรถสวยๆขนาดนี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับคลิปนี้สั้นนิดนึงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ